ສະບາຍດີອ້າຍໂບ້ ສະບາຍດີນ້ອງແກ້ວຕາ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເບິດซุผู้ซุคน
ວ່າຫັ້ນເນາະ ອ້າຍຖາມເຈົ້າເດ້ ຖามเรื่องอันว่าโสดหรือบ่โสดเนาะบัดนี้เพิ่นก็เปิดแมสออกแล้ว
โอ
เอฟ ซีประเทศไทยเพิ่น
้ เห็นหน้าเห็นตา
เห็นหน้าแล้วเป็นจังไดน่ารักบ่คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง
เอฟ ซี เพิ่นหลายเด้
เอฟ ซี เพิ่นหลายน้องแก้วตา
เอฟ ซีเพิ่นหลายน้องแก้วตา
อืมมื้อนี้ก็
<laughs>
อยู่กับไอ้โบเนาะอยากให้ไอ้โบถามเพิ่นโสดบ่
อืม
ถาถามเพิ่นแหน่
อันนี้บ่
เพราะว่า เอฟ ซี บ่แต่พ่นนี่มักเด้
ที่ ที่ ที่จริงแล้วเห็นน้องแก้วตาเพิ่นก็คนผู้งามเดะ
อืมครับ
เพิ่นก็ผู้ผู้งามอย่างในใจของเราเนาะ เราคิดว่าคนผู้งามนี่น่าจะมีคนมาหมายปอง และคนที่เข้ามา อ่า โอ้ลมหรือว่าจีบน้องอาจจะหลายคน
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เป็นเรื่องจริงบ่น้อง
แม่นแม่น
ก็พอมีอยู่แต่ว่า
พอมีอยู่
แต่ว่าก็บ่หลาย
บ่หลายแต่มี
อืม
มีมี
แต่ถามว่าโสดบ่นี่ถามได้บ่
อืม
ก็ต้องให้ท่านผู้ชมไปตามเบิ่งทางเพจหรือว่าทาง อ่า แอปดำเนาะ
อ
อ่า
ไปตามเบิ่งได้อันนี้ก็สิบ่ขอเว้าเนาะโดยตรงให้ทุกคนไปเบิ่งแล้วก็ให้เห็นได้รู้จัก
ื ม
ทำความรู้จักด้วยตนเองดีกว่า
เอาจังซี่แนะนำเจ้าของสบายดีใหม่ก่อนอ่ะชื่อหยัง
อา
อ่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อ ชื่อแก้วตาสาวลาวใต้เนาะ อ่า เอิ้นแก้วซื่อๆก็ได้ <laughs> มันยาวโพด
น้องแก้วเนาะ
อืมน้องแก้ว
<laughs> อ่า อยู่เมืองสุขุมา อยู่แขวงจำปาสัก อยู่บ้านทุ่งนาคำ เป็นผู้สาวลาวใต้
อืม โอ
โอ้้สาวลาวใต้เด้โบเด้
สาวลาวใต้มีเสน่ห์
บ้านเดียวกับไอ้โบปะใกล้ๆกันปะ
บ้านเดียวกันเดะ บ้านเดียวกัน
โอ
บ้านเดียวกันกับอ้าย
้ครับผมก็คืออัน เอฟ ซี บ่าวเตพลนี่อยากให้อันผู้สาวมาถ่ายคลิปนำแหน่เพิ่นเพิ่นแนะนำหลายคลิปเด้
อ๋อ
อืม
เป็นหยังคือบ่พาผู้สาวมาออกคลิปนำแหน่เพิ่นว่า
อ๋อ เอา ๆ แล้วเป็นหยังล่ะถามแหน่
เออเพิ่นอยากเบิ่งอยากเห็นสาวลาวเพิ่นเอ็นดูนะเพิ่นเพิ่นว่าสาวลาวน่ารักว่าซั่น
อืม
อ้ายรู้อยู่ว่าผู้สาวลาวน่ารัก แต่เป็นหยังคือบ่เอาผู้สาว ผู้สาวมาออกช่องเจ้าของแหน่
บ่มีบ่รู้จักเพิ่นมื้อนี้ก็ได้โอกาสมานำไอ้
บ่มี เป็นตาหลือโตนเพิ่นเนาะ
อื้อตาหลือโตนอันนี้
โบก็เลยเห็นแล้วก็ขอถ่ายคลิปนำน้องเพิ่น
อืม
ก็เลยอยากถามเพิ่นโสดบ่มื้อนี้
ถามไปแล้วเดะ
เออถามแล้วเนาะ
น้องเลาว่าให้ไปติดตามทางช่อง้ทางแอปดำ
โอ
แล้วก็ทางแฟนเพจได้
อ๋อ แอปฟ้า
อ๋
อ่า
อ่าแอปดำแอปฟ้าบ่
อ
แม่น ลอง ลอง ลองเข้าไปเบิ่ง บ่บอกเนาะ อยากให้ทุกคนลุ้น
บ่บอก เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเนี่ยคันผู้บ่าวไทยจีบนี่นี่สิสิอันคุยนำเพิ่นบ่อ้าว
ก็ ก็คุย
คุยบ่
แม่น ผู้บ่าวไทยก็น่ารัก
อืม
นิสัยดี อบอุ่นเดะผู้บ่าวไทย
โอ
บ่เคยเคยคุ
เคย
้
ยมาแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
เคยคุยแต่ว่าบ่ได้คิดว่าสิคบเนาะ เพราะว่ายังอยากเฮ็ดเวียก
อืม อ
อื
อืม
ืมแล้วผู้บ่าวลาวเด้ซั้นน่ะ
ม
ก็ดีคือกันผู้บ่าวลาว แต่ว่าเราต้อง มัน มันขึ้นอยู่กับว่า
อืม
เราถูกใจไผหลาย
อ
โอ
กว่าอ่า
้
า
โดย
เดี๋ยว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 
บุพเพสันนิวาส
แม่น
ถามแหน่โบ้
ว่า
อายุหลายปานใดผู้บ่าวไทยนี่ห้าสิบได้บ่
หมายถึงสเปกทางอายุบ่
เดี๋ยวก่อนนะเออหมายถึงว่าสเปกน้องแม่นบ่
อืมๆ สเปกน้องอายุหลายได้บ่
สเปกน้องอายุเท่าใด
หรือว่าอายุน้อยกว่าหั้นนะ
มัก มักรุ่นอ้ายเนาะอ่า
มักรุ่นอ้าย
โอ้
หว่างสามสิบห้าก็ได้ อ่า
อ๋อ
สี่สิบก็ได้เดะ แต่ว่าเป็นคนที่มักคนที่แบบว่าดูแลสุขภาพตัวเอง
อื
อ
ประมาณนี้
ม
ืม
อืม <chuckles>
คือคือต้องบอกว่าหลายๆคนก็สงสัยเนาะ เป็นหยังสาวลาวนี่คือจั่งแบบว่ามัก มักผู้บ่าวไทยนะ ก็บ่ได้ว่าว่าน้องเดะ
อือๆ
หลายๆคนที่เขาสงสัยบ่รู้ว่าน้องสิเป็นคือคนอื่นบ่นะ เพราะว่าทุกคนก็มีบุคลิกแล้วก็มี อ่าแนวคิดของตัวเองว่ามักผู้บะผู้ชายแบบใดมักจั่งใดเชื่อได้ว่าน้องเนี่ยมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนี่ยน้องต้องรักประเทศไทยแล้วก็น้องก็ต้องบ่ลืมบ้านของตัวเองแน่นอนเนาะที่
แม่นๆ
แม่น
แม่น
น้องมาเนี่ยแต่ว่ามาด้วยความที่อยากยากจนก็ต้องมาทุกคนเลือกเลือกแผ่นดินเกิดบ่ได้เนาะเปลี่ยนแปลงต้นกำเนิดตัวเองบ่ได้แน่นอนอ่าทีนี้บ่าวไต้ฝุ่นเพิ่นอยากรู้นะเพิ่นอยาก
แม่น
แม่นๆๆ
รู้นะฮะว่าน้องเนี่ยจะเป็นผู้สาวลาวคือหลายๆคนอยู่ว่าเนาะมักแต่ผู้บ่าวไทยมักแต่ผู้บ่าวไทยเป็นหยังคือบ่มักผู้บ่าวลาวจั่งซี้
อืม บางคน บางคนนี่เขาบอกว่าต้องไทยเท่านั้นนะลาวไม่เอานะเขา
อาบางคนก็บอกว่าต้องผู้บ่าวไทยทั้งนั้นก็
อืม
อืม
เลยคิดว่าในฐานะที่น้องแก้วตาเป็นสาวลาวคือกันคิดคือกับคนอื่นคิดบ่หรือว่าเราเป็นตัวของตัวเอง
อันนี้ต้องบอกก่อนเด้อว่าเป็นตัวของตัวเองเนาะ คือมักคนที่แบบว่านิสัยหลายกว่า
อืม
บ่เลือกประเทศ แล้วก็บ่เลือกถ้าว่าคนลาวนิสัยอันเนี้ย
อา
เค ตรงกันเนาะ สเปกว่าซั้นซะก็
อา ครับ
ก็โอเค ถ้าว่าคนไทยเนี่ยเคตรงกัน สเปกก็โอเค ใดใดก็คือบ่เลือกประเทศ
อ๋
อืม
มักเนาะ
อ
และที่สำคัญผู้หญิงเราก็มักผู้ชายที่อบอุ่น ดูแลใส่ใจดี ประมาณนี้
โอ
เป็นเป็นเป็นแน่นอนเป็นแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าผู้หญิงก็ต้องฝากความหวังไว้กับผู้ชาย
้
ผู้ชาย
นะดูแล
อืม
แม่น
กันเนาะ
ถามถามได้บ่ไอ้โบ้เพิ่นอายุเท่าใดเดี๋ยวนี้ถามแหน่น้องอายุเท่าใดนี่
อ๋อ
อายุซาวห้าปี
ยี่สิบห้าปีแล้ว
แม่น
อืมก็ถือเป็นวัยกำลังเป็นผู้ใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
เบญจเพสแล้ว
เออ
เบญจเพส
ก็ยังเบิ่งหน้าน้องนี่คืออายุสิบแปด สิบเก้าเดะ
อ
ป๊าด ญ้องขืนาด
ม
อ้าว <laughs>
บ่คิดว่าอายุสิยี่สิบห้าเดะนี่ โสดนี่คือจั่งซี้นะบ่โบ้
คือ อา
โสดได้จั่งใดอายุยี่สิบห้าปีนะคนผู้จบผู้งามนี่นะ
ก็
อ่า สิเว้าให้ฟังตรงตรงซะเด้อ
อะ
ก็คือมี มี เคยมีสามีแล้ว
โอ
มีลูกหนึ่ง
อ๋อ้
อ๋อมีลูกแล้วบ่นี่
แม่น
เอ้ยยิ้มบ่เป็นตาเชื่อเดะนี่
มีลูกหนึ่งแล้วก็เลย
อือๆๆๆๆ
ก็เลยหลังจากนี้ก็เลยคิดว่าถ้าว่าสิคบ ถ้าว่าสิเปิดใจให้ผู้ชายคนใดเข้ามาอีกก็เลยต้องคิด
อืม
หนักหนัก
โอ
แล้วก็เบิ่งคักคัก ก็คือก้าวแรกอะเหยียบหนามแล้วก้าวแม่น
้ พลาดแล้ว
ก้าวต่อไปก็เลยต้องแบบโยะโยะหย่องหย่องระวังหั้นนะอ้าย
อืม
อารมณ์ประมาณนี้
อืมๆๆมันสิมันสิบ่มันเป็นทางเศร้าแล้วบ่ไอ้โบ้บัดนี้
ก็ต้องบอกความจริงกับทุกคนเนาะนั่น
<laughs>
อืม
ล่ะว่า เออ อืมนั่นล่ะ
อืม
ประมาณนั้นก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งเอง แต่ว่าอ้ายเลาก็ถามเจาะเจาะเข้ามาก็เลยต้องได้เฉลยประมาณนี้
ขออนุญาตเด้อมื้อนี้เด้อถามให้ถึงพริกถึงขิงเลยเดะเนาะ
แม่น ได้ ถาม
คำถามต่อ
โอ้
ได้
ไปบ่าวบ่าวไต้ฝุ่น
ฮะ
คำถามต่อไป
อ๋อก็คือน้องอั่นเคยมีครอบครัวมาแล้วเคยมีลูกมาแล้วอ่าตอนนี้ลูกอายุจักขวบแล้วบัดนี้
ตอนนี้ก็ประมาณสี่ขวบแล้ว
อ๋อสี่ขวบผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้แสดงว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็บ่เชิงว่าเลี้ยง เอ้อ ประมาณนั้นก็ได้ เอิ้นว่านั้นก็ได้
อืมแต่ว่าเว้าแต่คนบ่เชื่อได้โบ้
บ่เชื่อว่า
บ่เห็นหน้าน้องครั้งแรกคิดว่าน้องยังบ่เคยสร้างครอบครัวและยังบ่เคยมีสามีนะยังบ่เคยมีลูก
อ๋อโดยที่ โดยที่น้องเป็นคนผู้ผู้งามผู้ดีเนาะบุคลิกของน้อง
แม่นๆๆบุคลิกของน้องเป็นคนคนที่
ดูดี
คือเนาะ <chuckles>
ดูดีเป็นคนที่ผิว
ดูดี
ผู้ญ้องก็ญ้องขนาด <chuckles>
พรรณดี บ่ได้ว่าญ้องเดะ
คือเว้าตามที่เห็นน่ะเนาะ
เว้าตามที่เห็นเลย
เพราะว่ามี เอฟ ซี ก็เบิ่งอยู่เรา
อืม
เชื่อได้ว่าเราเว้าไป เอฟ ซี ก็อาจจะพิจารณาว่าเออแม่นตามที่พวกเราว่าอีหืลี
อืม อ ม
คือน้องแก้วตานี่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นบอกว่าด้วยความที่ยากจน
อยากจนตอนนี้ทำงานที่ประเทศไทยกี่ปีแล้วที่เข้ามาทำงาน
ตั้งแต่ต้นเลยบ่
อืม
โอ้ ได้อยู่ดอกประมาณเจ็ดแปดปี
อ
อืม
ประมาณนั้น ก็ไปไปมามากลับบ้านแหน่หยังแหน่ช่วงโควิด้ก็เคยกลับอยู่
ืม ไปๆมา โอ
แล้วก็
อ๋อ
โควิดหายแล้วก็กลับมาใหม่
อ๋อ
แม่น แล้วก็ อันนี้ก็คือช่วงเริ่มต้นเลยที่กลับมาเฮ็ดงานอยู่ในเขตประเทศไทยเลย
โอ
ก็ ก็เข้ต เอ่อ เขตกรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพอืมๆๆ
เว้าผิดอ้ายขอโทษ อ่า แต่ก่อนก็สิอยู่โคราช
โอ
บัดนี้ก็ได้ขยับเขยื้อนเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
้
ก็เลยเป็นการแบบว่า
ปัจจุบัน
แม่น ปัจจุบันนี้มาอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือน เดือน สิเข้าสองเดือนแล้วอ้าย ประมาณนี้
เฮ็ดเฮ็ดงานหยังได้บ่ถามได้บ่
ได้อ้าย
ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่แถวใด
อยู่ อ่า สิบอกคร่าวๆว่าอยู่แถว แถวใดดีน้อ แถวราชดำริ
แถว
อ่า
ราชดำริแยกศาลาแดง
โอ้โอ
แม่น ประมาณนั้น
้แถวศาลาแดง
แยกศาลาแดงแถวอ่า
แถวสีลม สีลม
อ๋อโอ้แสดง
สีลม
แถวนั้น
ว่าคันคันคันมีผู้บ่าวมาจีบเนี่ยก็พากันย่างชมสวนได้แน่นอนเนี่ยใกล้สวนดีเด้เนี่ยนัด
ก็ บ่แน่
<laughs>
เดตนะ
ถ้าว่าย่างในสวนลุมพินีอาจจะเห็นน้องก็ได้ ช่วงแลงน้องย่างไปเล่นสวนเดะ
อืม โอ้
แม่นก็
ออกกำลังกายซุมื้อซุมื้อ
ไปย่างไปอยู่จั่งซี้นะ
ๆๆๆๆอาๆๆ
ยามแลงก็เลิกงานก็เลิกไวอยู่
โอ
ประมาณสี่โมงแล้งก็ย่างออกกำลังกายย่างเล่น เพราะว่าตอนไปเฮ็ดงานหั้นน้องหั้นสิขี่รถไป ขี่รถจักรนี่แหละ
อ๋อ อ๋อๆๆ
บ้านเราเอิ้นรถจักรเนาะ อยู่พี้ก็สิเอิ้นเป็นวินมอไซค์
อา วินมอไซค์
เออ แล้วบัดนี้
ยามเช้า
อ๋อ
ยามแลงมาหั้นน้องก็สิประหยัดเงินแหน่ก็สิย่างเอา
โอ
ย่าง
ย่างเมือ
้
แล้วกิน
คือ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวๆไอ้โบ้น้องถามแหน่อ่าทำงานเกี่ยวกับหยังน้อง
อ่า
เป็นแม่บ้านนำบริษัทเนาะระบบบริษัท
โอ้เข้ามาแบบระบบบริษัท
แม่น
อ๋อ เอ็ม โอ ยู นำเข้า
เอ็ม โอ ยู นำเข้า
อ๋ออยู่แบบถูกต้องตามกฎหมาย
แม่นถูกต้อง
ก็ถือว่าเป็นการดีเนาะไอ้โบ้เนาะอืมมีหยังอยากถามต่อบ่ไอ้โบ้น้องบ่มีหยังถามเดี๋ยวนี้เขินไหมเห็นน้องผู้งามเลยเขินนะ
อ๋อ เห็นน้องผู้งามแล้วเขินนะครับนี่เป็นเป็น
เขินเขินเขิน
เป็นก้าวแรก
คนตอบ คนตอบก็เขิน <laughs>
เป็นก้าวแรกที่บ่าวไต้ฝุ่นสัมภาษณ์สาวลาว
สัมภาษณ์ชาวลาวบ่
บ่กล้าไปนั่งนำเลยให้โบ้นั่ง
สัมภาษณ์สาวลาวก็อยากรู้อยากเห็นนะครับ
มานั่งแม้ <laughs>
ก็อยากเห็นเจ้าของช่องเนาะ มานั่งนำนะครับ
แม่นย้านว่าอยากเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปหน่อยหนึ่งก่อนโอ้ยอายเด้อายบ่บ่บ่อายบ่ต้องลุก
อ้าว
สิเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อกราบสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
อ้าว ทักทาย เอฟ ซี
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี บาโบ เอฟ ซี บาวเตพลพี่น้องนี่แหละสาวลาวเนาะผู้จบผู้งามเด้ตัวจริงน่ารักนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs>
แต่ว่าบาวเตพลบ่กล้านั่งใกล้เพิ่นเขินพี่น้องอ่ะไอ้โบคุยต่อ
อ๋อ คือน้องแก้วตาเนาะ คิดว่าการเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่อิสระเสรีบ่
อิสระมาก เสรีเว้าตรงตรงว่า
อืม
ประทับใจ ใช้คำนี้ได้
เรา ประทับใจประเทศไทย
สิ่งหยังที่เฮ็ดให้น้องแบบฮักประเทศไทยฮักเจ้านายไทยจังซี่นะ
ก็คือบอกตรง บอกตรงตรงว่าหลักหลักก็คือ เจ้านายไทยเพิ่นให้เสรีกับเราหลายอย่างก็คือ แล้วก็ระบบของประเทศเพิ่นก็เสรีเนาะ
โอ้
สังคม แล้วก็
โอ้
การไปอยู่ การเป็นอยู่ วิถีชีวิตก็คือแบบคนไทยมันสะดวกสบาย ไปนั้นมานี้ก็มีรถ
อื
น่ะ
อืมอ้าว
ม
อย่างเช่น รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน
อืม
อ่ารถเมล์
อ้อ
แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ก็หลายพร้อมแล้วก็
โอ้ เรียก Grab เรียกโบ้หยังได้เบิดเนาะ
แม่นแล้วก็ตามแอปนั่นนี่ แพลตฟอร์มหลายหลายก็มีให้บริการแบบสะดวกสบายง่ายแรง
อืม
สมมุติว่าบ่อยากออกไปซื้อข้าวก็ยังสามารถสั่งผ่านโทรศัพท์ได้
โอ
โอ้โฮ กลายเป็นคนที่ทั
อา
้
นสมัยเดะเนี่ย
เออ
ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยู่ประเทศที่มัน มันจั่งใดอะ มันสะดวกสบาย มันง่าย เราก็เลยรู้สึกว่า
ประเทศที่เจริญ
แม่น ประทับใจ แล้วก็อยู่แล้วมันมีความสุข เราก็คิดว่ามันม่วน
เขาสิบ่หาว่าเราลืมตัวบ่ไอ้โบ้
บ่ เราก็บ่ได้ลืมเนาะ
อันนี้
ถ้าว่าลืมบ่
อืม
ก็สิว่าจั่งใด
ที่จริงมันอาจจะลืมในช่วงบางครั้งบางคราวช่วงที่เรา
แม่น
อืม
ใช้ชีวิต แต่เมื่อถึงระยะที่เราต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิมเราอาจจะบ่ลืมแน่นอน
อ่า
แม่น จั่งใดก็บอกตรงว่า
อ่าครับผม
อ่า อ้ายก็คือถามมาเนาะว่ารู้สึกประทับใจญ้อนหยัง ก็ญ้อนแบบนี้เนาะ จั่งรู้สึกว่าประทับใจมันสะดวกสบาย แต่ถ้าพูดถึงว่าลืมบ้านเราบ่ แน่นอนบ่ลืมเนาะบ้านเราก็คือกินข้าวแกงหน่อไม้
อืม
อา
อยู่ไร่อยู่นา
จำปาแดกเนาะ
จ้ำปาแดกมันก็ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง ไปไสก็บ่หวิดแน่นอน เจ้าสิไปฮอดพู้นประเทศเมกอกเมกา
คำเป็นคำว่าลาวก็คือว่าลาว
เจ้าก็ยังคิดฮอด แม่น อยู่ไสก็คือลาว เลือดลาว
อืม
ลูกลาว คนลาว เจ้าสิไปอยู่ไสเจ้าก็เป็นคนลาว
อืม
บ่สามารถเปลี่ยนตัวตนที่แท้จริงของเจ้าได้
อืม
ถ้าถามว่าอยู่ไสแหน่มีความสุขแน่นอนก็ต้องอยู่แล้วสบายใจ อย่างเช่นก็คือข้อยอยู่ ณ ตอนนี้ข้อยสบายใจข้อยก็เอิ้นว่าความสุขของข้อย ข้อยประทับใจของข้อย
อืม
อ่า และ
ครับ
และถ้าสมมุติว่าข้อยเมือบ้านเนาะ อันนี้ก็ขอต่อหน่อยหนึ่ง ข้อยมีความสุขคือกันอยู่บ้าน แต่ว่าความสุขบ่เต็มที่แม่น
สุข คนละแบบบ่
บ่เต็มที่บ่อนใด ข้อยบ่มีหม้องหาเงิน
อื
อ
อืม
ม
ืม
ประมาณนั้น ข้อยมีความสุขบ่อนว่าอิ่มใจ ได้อยู่กับพ่อแม่ ได้อยู่กับลูก ได้อยู่กับครอบครัว ได้ทำมาหากินอยู่ไร่อยู่นา
เขาเรียก
แต่ว่าสิว่าจั่งใด ข้อยขาดแคลนเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์
เขาเรียกว่าความสุขคนละอย่างกัน
แม่นอ้าย
ความสุขในประเทศไทยคือการใช้ชีวิตและหาเงิน
หาเงินได้ส่งกลับบ้าน
แต่ความสุข อยู่บ้านเฮาคือความสุขจากครอบครัว
แม่นอ้าย
เนาะน้อง
อา
ประมาณนั้น มันก็สิมีสองมุมสองแง่
ถ้าเลือก ถ้าเลือกได้บ่มีไผอยากจะจากบ้านเกิดตัวเองมาเนาะ
แม่น อยาก
ความ
แม่น
อยู่บ้านหลายกว่า
สุขก็อยู่ที่บ้านเกิด คือมันก็มีคนรักแล้วก็คนชังเดะน้อง อย่างเมื่อน้องมาจั่งซี้บางทีน้องเฮ็ดงานแล้วน้องได้ดีจั่งซี้ น้องอาจจะใช้ชีวิตแบบว่า อ่า สะดวกสบายอย่างที่น้องว่าเนาะ
แม่น แม่น แม่น
น้องเคยคิดอยู่บ่ว่าคนมองเราว่าเราสิเป็นคนแบบ
ลืมเคย
อา อา
คือใน ในช่องเฮ็ดเพจเนาะ ก็คือเขาก็เคยคอมไป
อืม
เข้าไปคอมเมนต์ว่า คนลืมตัวงัวลืมตีน หรือ
อ
อื
เขาเห็นเราไปหม้อง
า
ม
สบาย หม้องหรูหราคือ
อา นี่ล่ะ ๆ ๆ
ล่าสุดไป อั่น แบบว่า ไปไอคอนเนาะแล้วบัดนี้ได้ไปถ่ายรูปแบบมันก็ค่อนข้างหรูหราเนาะ
อืม
อืม
อา
และคนเรามันมาอยู่สถานที่ใหม่ใหม่เนาะ มันก็ต้องเปลี่ยนแปลง รวมถึงการแต่งตัวแต่งหน้า
อา
อ่า เสื้อผ้าอาภรณ์เนาะ เราเฮ็ดงานเรามีเงินซื้อว่าง่ายซะ และเราก็เปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วบัดนี้
อา
เขาก็แนมเห็นว่า อะ คนลืมตัวงัวลืมตีนบ่
อา
ประมาณนี้
จากบุคลิกที่เราเคยอยู่ไร่อยู่นานุ่งผ้า
แม่น
คือ
ซิ่นย่างปะตีนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้แต่งตัวบ่ได้แต่งหน้า แต่เมื่อเรามาอยู่เมืองประเทศไทยเมืองฟ้าแล้วเราก็อาจจะแบบว่าเฮ็ดงานแล้วมีเงินอาจจะดูแลตัวเองขึ้นมา
แม่น แม่น
อาจจะใช้ อ่า เสื้อผ้าดีดีจักหน่อย รองเท้าดีดีจักหน่อยนะ
ก็คือแบบคนเราคือเห็นของสวยๆงามๆก็อยากเอามาประดับตัวเองมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเราเห็นสิ่งที่ดีเราอยากได้เข้ามาในชีวิต
แม่น
อา
แม่นอ้าย
มันก็ไม่เป็นเรื่องแปลกในมุมมองของเรา
แม่นแม่น
แต่ถามว่าคำว่างัวลืมตีนบ่าวเต้พลเคยโดนไหมบ่าวเต้พลก็โดนแต่ทำยังไงน้องรู้สึกยังไงกับคอมเมนต์แบบนั้นอ่ะอยากสู้คือกันเด
อ๋อ
รู้สึกไปได้บัดนี่
อา
โอ้ ทำอิฐก็รู้สึกว่าเป็นหยังคนเราคือมองโลก คือมองโลกแคบแท้
โอ
ค้นที่คอมเมนต์น่ะก็อยากจับเพิ่นน่ะขึ้นมาแล้วก็เว้าต่อหน้าเลยว่า เอ้า เจ้าเป็นหยังเจ้าคือมองโลกส่ำใบบักขามเลย
บอกง่ายๆก็อยากให้เอาขึ้นมาขึ้นมาจากบวกควายซะ
เออ <chuckles>
อืม
นี่ นี่แหละคือปัญหาของแรงงานลาวหลาย ๆ คนที่แบบว่ามาแล้วก็บ่กล้า
แม่นๆ
บ่กล้าที่จะไป บ่กล้าที่จะเฮ็ด บ่กล้าที่จะแต่งตัว กลัว แล้วก็ย้านคำคำนี้แหละเนาะ
อืม
เพราะ
อืม
แม่น
ว่าคำว่าคนลืมตัวงูลืมตีนสำหรับพวกเรานี่มันเป็นหยังที่แบบสะท้อนแล้วก็สะเทือนจิตใจมากสำหรับ
สะเทือนแรง
สำหรับคนที่มาต่อว่า เพราะว่าจิตใจของพวกเราบ่ได้เป็นแบบนั้น ด้วยความที่เรามี นิ จิตใจ มีเลือดมีเนื้อ มีความอยากได้ มีความสุขคือกัน ก็เลยอยากจะสัมผัสกับสิ่งนั้นที่เราได้ต้องการ
อืม
แม่นอ้าย
แม่น
แต่เราก็บ่ได้แสดงออกด้วยคำเว้าและกิริยา อย่างเช่นแบบว่า เฮ้ย บางคนก็บอกว่า อ่า บ่อยาก บ่อยากได้ผัวคนลาว บ่อยากได้ผู้บ่าวคนลาวจั่งซี้นะ
อืม
อันนั้นมันเป็นเรื่องของ ของหลายหลายคนที่ต้อง ต้องห้ามกันบ่ได้
อืม
เนาะ แต่มันเป็นภาพรวม ภาพรวมที่เฮ็ดให้คนอื่นเขามองเราไปในแง่ลบแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราเองก็รู้สึกว่าเฮ็ดหยังก็ยากขึ้นทุกมื้อนี้เนาะ
แม่นอ้าย
อืม
เฮ็ดหยังก็ยากขึ้น สิแสดงอิหยังก็ยากขึ้น
มัน เอาง่ายง่ายก็คือคนเรามันมีหลายแบบ
แม่น
ความคิดก็บ่คือกันของคนเราแต่ละคนนี่ก็บ่คือกันเลย
แม่นได้เว้าถูก
แน่นอนบ่คือกัน แต่ว่าคันสิเว้าว่าคนส่วนหลายเราอะ ก็คือ ณ ตอนนี้คนรุ่นส่ำข้อยนี่เนาะ ก็คือเขาสิมองโลกที่แบบว่า เอาง่ายง่ายสิเปรียบเทียบใส่หมู่นะ
อา
อ่า คือหมู่ข้อยเพิ่นก็คิดไปต่าง คือข้อยก็คิดไปต่าง แต่ส่วนหลายแน่นอนต้องมองไปทางเดียวกันว่าโลกมันพัฒนาแล้ว
แม่น
เราควรเปลี่ยนไปนำ
โอ้ แม่น ๆ ๆ
สมัย ปีสองพันซาวห้าเราก็ควรแบบขยับเขยื้อนออกมาจาก
ให้ทันโลก
อืม ให้ทันโลกประมาณนั้นเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็อยากฝากบอกหมู่เพื่อนที่ยังแบบว่ายังคิดว่าการที่เรากินหรูอยู่แพง แต่ง แต่ง แต่งตัวดีงามนั่นนี่
อืม
ไปเที่ยวห้างหม้องนั้นหม้องนี้แหละคิดว่าเราลืม ลืมตีน
อืม
อันนี้หมู่เจ้าคิดผิดเด้อ คือคนเราอะมันต้องพัฒนาตัวเอง มันต้องหาความสุขใส่ตัวเอง เราเกิดชาติเดียวเนาะ
แม่น
เราบ่รู้ว่า
แม่นๆ
ยามใดเราสิได้มาแบบนี้แม่นบ่อ้าย อันนี้ก็คืออยากฝากถึงทุกคนอีหลีว่าอยากให้เปลี่ยน อยากให้มองโลก อ่า ภาพกว้าง ให้มองโลกออกกว้างกว้างแหน่ บ่อยากให้เบิ่งส่ำใบขามเนาะ มันสิแบบว่า
อืม
เออ เจ้าเบิ่งส่ำใบขามเจ้าก็บ่ผิด อันนี้ก็บ่สามารถไปบอกได้ แต่ว่าบ่มาคอมเมนต์ให้เราแบบในทางที่ลบ
โอ
มันสะท้อนจิตใจเรา แล้วก็คนที่เขาเบิ่งหั้นมันก็สิพาไปบ่ดีหั้นนะอ้ายประมาณนี้
้ อืม มื้อใดก็สิให้แต่เข้าป่าหาหน่อไม้ มันก็บ่แม่นแหล้วเนาะ คนเราเนาะ
แม่น เห็นว่าเราเฮ็ดคลิปอยู่ไร่อยู่นาก็สิให้อยู่แต่ไร่แต่นามันก็
เห็น อืม
โพดแหละเนาะ เห็นว่าก็ดาย
ก็คือแน่นอนแหละ
<chuckles>
คน คนลาวเนาะที่ไม่เคยเจอห้างใหญ่
อา
ๆ
อืม
เราก็อยากไปย่างเดะ แอร์ก็เย็นบัดทีนี้
อืมอืม
แม่น
อา
เพิ่นขายอิหยังข้างในห้างแม่นบ่ขึ้นบันได
เออ
แม่น
เลื่อน ขึ้นลิฟต์จั่งซี้
อา
เราก็บ่เคยขึ้นเดะบ้านเรา
อา
แม่นแต่ว่า
อยากไปเลยเนาะเออ
อยากไป
ธรรมดา
เนี่ย
อา
แต่พอไปแล้วก็ถูก ถูกคำ อ่า ติชมและคำลบ
แม่น
ๆ แบบนี้ เฮ็ดให้เราก็บ่อยากไป
อืมบางคนเพิ่นก็ว่าไปก็ไปซื่อซื่อเจ้าบ่ต้องเอาลงโซเชียลโซเชียล
อืม
อ้าว ข้อยติดโซเชียลคือข้อยอยากถ่ายเก็บไว้ให้ข้อยเบิ่งเอง สมมุติว่า อะ เจ้าบ่เบิ่ง เจ้าเลื่อนผ่านบ่มีไผร้ายเจ้าโทรศัพท์เจ้า ก็คือข้อยถ่ายลงช่องข้อย
อืม
ข้อยอยากเก็บไว้ บ่มีคนเบิ่ง ข้อยก็เบิ่งข้อยเองในวัยที่ข้อยเฒ่าไปแล้ว ข้อยไปบ่ได้แล้ว อา
อ่ามื้อหนึ่งข้อยไปอยู่เมืองไทยแล้วข้อยอยู่บ้านข้อยคิดฮอด story นี้
แม่นสมมุติว่า แม่น แม่นความอ้าย ข้อยคิดแบบนั้น
อ่า
น้องคิดแบบนั้นตลอด
หรือว่ามื้อหนึ่งอาจจะเปิดให้ลูกเบิ่งว่านี่แม่ไปอยู่นี่แม่เฮ็ดจั่งซี้นะใช้ชีวิตแนวนี้นะ
แม่น
ความสุขช่วงนั้น
แม่นแหละ
เนาะ
โทรศัพท์เราบ่สามารถเมมเก็บไว้หลายปานนั้นแม่นบ่อ้าย
อ
ต้องลง
อา
ืม
Facebook ลง YouTube ลงนั่นนี่ไว้เนาะ
โอ
ตามแพลตฟอร์มต่างต่างที่เรามัก
้
ที่เราสนใจแบบซั้นนะ
อ๋อ
<chuckles> ประมาณนั้น
มีหยังต่อ มีหยังต่อบ่อ้ายโบ้
ก็ก็มีหลายอยู่นะแต่ว่าก็คลิปก็สิตัดเป็นช่วงๆนะ
อ่า
เป็นช่วงในการถามน้อง
อ่ายังสิมี
มื้อนี้ก็
อี พี ต่อไปอยู่เดะยังมีเรื่องราวหลายเรื่องราวอยากถามเพิ่นอยู่เดะ
ยังมีคลิปต่อไป อ่ามื้อนี้ก็พาน้องมาอ่าออกสื่อของบ่าวเอ่อบ่าวเตพล
อืม บ่าวเตพลแล้วก็
นะ เอฟ ซีบ่าวเตพลไป
แล้วก็ช่องอ้ายโบ้
แม่นให้ เอฟ ซี ของบ่าวเตพลแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวโบไปอ่า
ฝากไว้ติดตามแหน่เด้อ
ไปติด
สนับสนุนน้องทางช่องน้องแก้วตา
น้องแก้วตาสาวลาวใต้เด้อทุกคน
น้อง
มี
เป็นภาษาไทย
แก้วตา
มีหยังอยากฝากฝากเลยน้อง
ฝากเลยบ่
อ่า
ฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่า ทางช่องอ้ายโบ้ แล้วก็ของอ้ายเต้ยพลเนาะ
เตยพลเตยพล
อ่า ไปติดตามไปซัปพอร์ตให้กำลังใจ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิป เนื่องจากว่าความย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ แล้วก็คลิปก็สิขาดเป็นตอนเป็นตอน การงานก็บ่ทันลงตัวเนาะ ที่อยู่อาศัยก็บ่ทันลงตัว ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปสม่ำเสมอ แต่ก็หลังจากนี้เนาะทุกคนคิดว่าลงตัวแล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปสื่อในสิ่งที่เป็นตัวของเราเองออกมาเนาะ เป็นจั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมทั้งสองช่องเลย ติชมได้แล้วก็
ยินดียินดีเนาะยินดี
ครับผม
อ่า อ้ายทั้งสองก็อยากให้เพิ่นตักเตือนนำเนาะ ถ้าว่าเป็นคำเว้าคำจาหรือว่ากิริยาท่าทางที่เราแสดงออกมาแล้วมันบ่ดีต่อสังคมเนาะ ก็อยากให้อ้ายเพิ่นตักเตือนหม้องนี้
ยินดีเนาะยินดี
ฝากเอฟ
แล้วก็
ซี
ฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนำเด้อ ตักเตือนได้เนาะ ฝากกดติดตามพร้อม <chuckles>
เดี๋ยวๆๆคำถามสุดท้ายเด้
อ่าถามมา
อ่าสุดท้าย
หนุ่มไทยมาจีบเนี่ยอายุสี่สิบก็ได้ติ
ได้
โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากเข้าไปติดตามไปในในแฟนเพจก็มีบ่
มีคือกัน
แอปแอปแอปฟ้าชื่อหยัง
แอปฟ้าก็แก้วตาสาวลาวใต้เป็น
คือกันบ่
เป็นภาษาอังกฤษตอนนี้
โอ
อ่า
้
แล้วก็มีแอปดำก็สิชื่อแก้วตาซื่อซื่อ แล้วก็อีโมจิ
อืม
หัวใจสีเทา
โอ
อ๋อ้
เป็นหยังคือบ่ใส่สีชมพูล่ะบัดนี้
ยังยังยัง
อ๋อคนคน คนใจเทา
ยังโสดยังโสด
คนเฒ่าๆ
<chuckles>
ฮะ
คนเทา ๆค่ะ
สาวโสดเนาะสาวโสดโอเคพี่น้องบาโบฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้บ่
ก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเขาในเด้อนะฮะในการถ่ายคลิปต่อๆไปสำบายดี
สบายดีสวัสดีครับ